วันๆนั่งดูแต่คลิปต่อผมอะมันเหงาอะพูดตรงเราก็เลยนั่งย้อมสีผมเล่นๆเลย ออกจากกักตัวปุ๊บพูดกับตัวเองเลยว่า ฉันจะไปร้านทำผมเพื่อไปแก้ผม อีนี่ลืมไปว่าเคยย้อมสีดำมาก่อน แปลว่าอะไรคะ ไม่ติด และตรงที่ติดคือตรงที่เป็นโคนที่ขึ้นใหม่ และแล้วความ fail ก็มาเยือนทุกคน คือผมบางมาก ผมเหลือแค่นี้ ฟาร์มผมวอนยองอะทุกอยากสวยก็ต้องทนทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะเริ่ม มหากาพย์การต่อผม จริงๆอ่ะมีคนถามเยอะมาก เด็ดๆหลักๆเลยนะ ของทุกคนที่ถามเข้ามาคือ ทำไมพี่จิงถึงตัดผมสั้นคะเจอหน้ากันทีไรทุกคนจะถามก่อนเลยว่าทำไมจิงตัดผมสั้นแล้วทำไมถึงต้องผมสั้น ซึ่งวันนี้จะมารวบรวมมหากาพย์ของผมในช่วงแบบประมาณสองปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้ขอนั่งกินเป็น feel เมาส์มอย เป็น feel เล่าเรื่องผม วันนี้นะคะ เราก็กินเป็นโยเกิร์ตนะคะโยริดาแล้วก็มี เขาไม่ได้จ้างค่ะ แต่กินจริง แล้วก็นี้มีบลูเบอรี่นะคะ healthy มากบลูเบอรี่ไม่อ้วนนะคะ อเมริกาโน่นะคะ สมัยก่อนอะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนาะ คือจริงอะก็เคยมีการแบบย้อมสีผม ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นว่าความยาวของผมจริงอะมันจะประมาณช่วงนี้ตลอดเลย จริงอะเป็นคนที่ผมยาวช้ามาก คือกรรมพันธุ์ด้วยเพราะว่าแม่ก็เป็นคนผมยาวช้ามาก ไม่ว่าจะกินไบโอติน ไม่ว่าจะกินอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบำรุงผมก็ตามอะคือมันก็จะทำให้ผมยาวเร็วแค่ระดับหนึ่งอะปีหนึ่งผมยาวอะแค่นี้ ซึ่งน้อยมาก คือปกติคนอื่นปีนึงมันถึงจะถึงตูดแล้ว เวลาเราไว้ผมยาวประมาณเนี้ยครบปีหรืออะไรเงี้ย มันก็จะยาวขึ้นมาประมาณประมาณนึงอะตัดตรงปลายที่มันเสียๆออกบ้าง ซึ่งทำให้ความยาวมันไม่เคยได้ยาวแบบยาวเวอร์เลย มันจะเป็นยาวแบบยาวประมาณนี้ตลอดเวลา ไปตัดผมเซ็ตทรงบ้าง ปะปลาย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นดังรูป ซอยทำทรงเฉยๆจะเซ็ตทรงนะคะแล้วก็จะมีการตัดหน้าม้าบ้าง แล้วแต่ช่วงทุกทรงนะคะ ที่มีการตัดทรงเนี่ย ก็ส่วนมากจะเป็นจากพี่กี้นะคะ คือคุกกี้สมัยครับ ช่างตัดผมประจำตัวของจริงเองนะคะ ทุกคน พี่กี้ก็จะรู้ทุกการเดินทางของผมจริงตั้งแต่ยุคสองปีสามปีที่แล้วนะคะ ผมสีดำที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยคือจริงๆแล้วก่อนเนี้ยมันเคยโดนการย้อมมาเยอะมากเลยนะ ย้อนกลับไปตอนช่วงปีหนึ่งปีสองอะจริงจะทำผมสี fashion เยอะมาก สีเทา สีม่วง มันเลยมีช่วงหนึ่งที่แบบการทำสีผมเป็นติดเทาๆอ่ะมันดังมาก ตอนนั้นเราก็ทำตามเทรนด์เหมือนกัน ซึ่งทำให้ผมเราอะเสีย ผมมันก็เลยเหมือนยาวแค่ระดับนี้ด้วย เพราะว่าหนึ่งคือเราตัดผมเสียตรงปลายที่เราย้อมสีผมเยอะ สองก็คือนั่นแหละเราเป็นคนผมยาวช้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันก็เลยได้แค่นี้นะคะ จริงก็มาย้อมผมดำจนถึงช่วงวันเกิดเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ ซอยซอยระดับหนึ่งเวลามีการลอนผมมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ลอนผมมันก็จะไม่ได้ห้องมากอะเป็นผมดำแบบ แปลกๆ เมื่อประมาณช่วงกลางปีสองพันยี่สิบสอง จุดพลิกคือการที่ได้รู้จักน้องคนนี้ค่ะ เพื่อนจีเลย ใจคิส สรุปอิสโซคิดเนี่ยเจอกันครั้งแรกเพราะว่าเราชวนคิดมาถ่ายจิตเตอร์นะคะน้องน่ารักมากน้องตอนนั้นผมจะบลอนบลอนหนึ่งผมหนาผมยาวมากก็เลยไปถามความลับนางฟ้าอยากรู้ทำไมผมแบบมันมันเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราเป็นคนมีปมเรื่องผมก็เลยถามน้องว่าอันนี้คืออะไรติด hair หรอหรือยังไงน้องบอกพี่จริง ต่อผมค่ะนี่แหละนี่แหละจุดเริ่มต้นคิดบอกพี่จริงนี่แหละต่อผมเลยต่อแล้วมันจะห้องมากมันจะแบบ ฟาร์มผมวอนยองอะ get ป้าผมมันจะห้องมันจะจึ้งเราก็แบบเฮ้ยมันเวอร์มันขนาดนั้นเลยหรอเออเออเดี๋ยวเก็บไว้คิดละกันตอนนั้นจริงก็ไปนั่งศึกษาเลยว่าต่อผมอะคือผมมันจะเสียไหมต้องสระผมยังไงต้องดูแลผมต่อยังไงประจบกับว่าช่วงนั้นอะหลังจากที่เจอน้องแป๊บหนึ่งอะวันหนึ่ง เจอน้องวันที่สี่ตุลาวันที่ห้าตุลาติดโควิดแต่เราไม่ติดจากน้องนะบอกก่อนด้วยความที่เราติดโควิดใช่ไหมอยู่ห้อง feel ฟุ้งซ่านเหงาเอาไงดีวะแล้วก็ยังคิดเรื่องต่อผมอยู่ในหัววันๆต้องดูจะคิดต่อผมอะตอนนั้นน่ะนอกจากที่คิดจะป้ายยาเรื่องการต่อผมแล้วอะคือคิดป้ายยาทำสีผมด้วยเราก็เลยถามคิดว่ายาย้อมผมแนะนำไหมอะไรอย่างเงี้ยกักตัวเราก็เลยสั่งออนไลน์มาเลยคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าตอนที่มันกักตัวมันไม่มีอะไรทำเลยอะมันเหงาอะพูดตรงเราก็เลยนั่งย้อมสีผมเล่นๆเลยอีนี่ลืมไปว่าเคยย้อมสีดำมาก่อนแปลว่าอะไรคะ ไม่ติดแล้วตรงที่ติดคือตรงที่เป็นโคนที่ขึ้นใหม่สภาพคือรูปค่ะก็ติดไหมนะติดแต่ละติดแค่โคนดีนะว่าตอนนั้นติดโควิดกักตัวไม่มีใครเจอไม่มีใครเห็นออกจากกักตัวปุ๊บพูดกับตัวเองเลยว่าฉันจะไปร้านทำผมเพื่อไปแก้ผมพอหายโควิดปุ๊บนะที่แรกที่จริงไปคือร้านทำผมจริงๆก็ให้เขาแก้ผมให้แบบกัดโคนกัดอะไรให้มันเรียบร้อยให้สีมันสม่ำเสมอแบบก็เป็นผมน้ำตาลก็คือน้ำตาลเข้มแหละแต่ก็ทำให้หน้ามันดู soft ลงมาแล้วระดับหนึ่งหลังจากที่เราย้อมผมหนึ่งวันปุ๊บวันต่อมาเราไปร้านต่อผมเลยเพราะเราจองร้านต่อผมเอาไว้ซึ่งเป็นร้านเดียวกับที่คิดต่อเราก็ปรึกษาคิดนะว่าเออเราจะเอาแบบความยาวประมาณไหนดีแต่พอเราไปถึงปุ๊บแน่นอนว่าเราต่อทั้งทีต้องเอาให้หงเอาให้หงอยู่แล้วตอนแรกนะคะความยาวก็จะประมาณนี้ไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้สั้นมีการถ่าย vlog เก็บไว้ด้วยค่ะอ่ะขึ้น insert พอเสร็จแล้วยาวถึงตูดเหนือก้นกบมาอีกนิดนึงอ่ะคือนั่นคือปลายผมฉันแล้วอ่ะคือยาวกว่าที่คิดบอกเยอะแต่ว่าเราไม่สนเราแบบ feel เชิดตอนนั้นกลับบ้านมาคือเซลฟี่ไม่หยุดถ่ายรูปไม่หยุดเลยคือ feel inner นิวจีนสะบัดผมพึบถ่าย TikTok กลับมาบ้านสามคลิปอะ <laughs> วันต่อมาก็ตอนนั้นมีถ่ายแบบพอดีก็เลยเหมือนได้ใช้ผมเนี่ยครั้งแรกด้วยนะคะตอนที่ถ่ายแบบเฮ้ยพอมีผมยาวแล้วมันหงมันห้งมากทุกคนทุกคนเดี๋ยวขึ้นร้านต่อผมมาให้ตรงนี้ปึ้งร้านต่อผม วี ซี ออนไลน์ตอนนี้เขาดีมากเลยนะเพราะว่าเราจองกับเขาทำกับเขามาแบบนานมากจริงต่อสามสิบนิ้วนะคะใช้สองมัดเขาจะมีโปรโมชั่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เป็นใช้ปมแบบเขาเรียกว่า nano rings ปมเล็กๆ กลมๆ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กที่มันแทรกอยู่ทั้งหัว เขาจะแบบว่าค่อยๆไล่นะคะ เหมือนเขาเอาสองมัดเนี้ย แล้วก็จะค่อยๆไล่ทีละแพรบนหัว ก็คือเป็นทีละ layer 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 มันก็จะได้ความเนียนของผมที่ค่อยๆไล่ layer ลงมา เราชอบเลยแหละ เอา jingjing ไปเปลี่ยนปมผมทุกๆ สองถึงสาม เดือนแล้วแต่การใช้งานค่ะ ปกติก็ประมาณ สอง เดือน แต่ถ้าสมมติว่าบางเดือนแบบจริงงานยุ่งมาก ไม่ค่อยว่างไม่มีเวลา สาม เดือนหรือ สอง เดือนครึ่งอะไรเงี้ย แล้วแต่ความสะดวกของจริง แล้วก็สภาพผมนะตอนนั้นๆด้วยนะคะ คือสวยมากทุกคน แล้วก็ใช้รู้สึกว่าแบบผมมันหงมันโห้งมาก ผมแท้อะมาถึงราคาประมาณนี้ ผมสภาพดีด้วยนะคะ การดูแลง่ายมากเลยของการต่อผมคือทุกคนแค่สระปกติเลยนะคะ ขยำขยำโคนปกติเลย แต่อาจจะต้องดูแลนิดนึงในเรื่องของการเกี่ยวปมที่ร้านก็จะแนะนำวิธีการดูแลให้ ส่วนปลายผมอะไรเงี้ยเราก็ใช้ครีมนวดทรีทเมนต์ปกติเลยค่ะ เหมือนตอนที่สระผมปกติ จะบอกเลยว่าต่อผมครั้งแรกอะคือจริงชอบมากทุกคนจะใช้คุ้มมาก ไปถ่ายรูปเอาไปเที่ยวอินโดบาหลีนะคะ แล้วก็มีการแบบเอาไปถ่ายแบบนู่นนั่นคือเยอะมาก แน่ใจคนเดียวอะรู้สึกว่างานมันเข้าอะงานมันเยอะขึ้น คิดว่าตัวเองคิดไปเองไง ปิงอะเห็นว่าเออต่อผมแล้วมันเลิศ ปิงก็เลยไปต่อตาม ที่แบบต่อผมแล้วรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นด้วย เพราะว่าแบบเออตรงนี้มันเต็มขึ้นมันแบบ คือเวลาอยู่ต่อผมเสร็จอะร้านเขาจะไม่ได้มีบริการแบบเซตทรงให้ คือเขาแค่จะตัดแบบแค่ปลายมันเท่าเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะถ้าสมมติว่าเราอยากได้ทรงสวยๆอะไปหาร้านตัดผมอะไรเงี้ยตัดเอง ซึ่งจริงก็กลับไปตัดกับพี่กี้เหมือนเดิมนะคะ สวยมากเดี๋ยวให้ดูขึ้นรูปปึ้ง ตอนเซตทรงตัดทำ layer ให้คือแบบสวยจริงๆทุกคน พอเวลาไปออกงานเวลาเราเซตเองง่ายๆที่บ้านผมมันดูมีอะไรขึ้นมาก เวลาดัดผมดัดอะไรเงี้ยมันดูขึ้นแบบขึ้นลอนสวยอะประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อมานะคะ จริงก็ได้มีการไปเปลี่ยนปมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เอาออกมานะคะ คือจะร้องไห้ทุกคนเพราะว่าผมมันหายไปอะเฮ้ยหรือว่าเราผมน้อยลงคือทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะคะ คนที่ต่อผมผมเก่าก็จะมีการเสียจากการดัดการใช้ชีวิตปกติ คือผมบางมาก ผมเหลือแค่นี้เหมือนเราผมหนามาตลอดช่วงสามเดือนที่ผ่านมาแล้วมันเป็นการคุ้นชินทุกคนพอมาเจอผมจริงๆของเราอะมันก็เลยเหลือแค่นี้ plus ก็คือมันมีผมร่วงออกมาด้วย ซึ่งเขาบอกว่าผมร่วงอันนี้เป็นผมที่มันต้องร่วงอยู่แล้ว ตามปกติ มันติดอยู่ตรงปม พอมันเอาปมเนี้ยออกอ่ะ มันก็เลยเหมือนหลุดมาด้วย ซึ่งเราก็อ๋อไม่ได้อะไร ผมเราอาจจะแบบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วช็อกอยู่ว่าแบบ เฮ้ยทำไมผมฉันเหลือแค่นี้ ซึ่งผมก็จะมีความแห้งเสียระดับหนึ่งด้วยตรงช่วงปลาย เพราะว่าส่วนที่หนาขึ้นมันคือผมต่อเนาะ บางทีเวลาเราลงทรีทเมนต์ลงครีมนวดอะแล้วเราไม่ได้ลงทีละช่อดีๆ เราลงแบบรวบๆเร็วๆ ผมด้านในที่เป็นผมจริงๆของเรา มันก็ไม่โดนทรีทเมนต์ทุกคน ต่อรอบนี้นะคะ จริงต่อสั้นขึ้นนะคะ ยี่สิบห้า นิ้ว สั้นขึ้นมาอีก ห้า นิ้ว รอบที่แล้วรู้สึกมันยาวไปนะคะ ก็รอบนี้ยังไม่ได้เซ็ตทรงเลยนะคะ ต่อเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ชีวิตเลย จะไม่ได้เซ็ตทรงก็ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบผมมันยาว ผมล็อตนี้นะคะ ก็อยู่กับจริงประมาณ สอง เดือน จริงก็ไปเอาผมต่อออกนะคะ ช่วงเดือนมกราผมจริงๆของจริงอ่ะก็ยาวขึ้นแล้วไม่ได้แบบว่ายาวขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้หนา แล้วตรงช่วงปลายจริงๆ ถ้าซูมดูมันจะค่อนข้างเสีย อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยได้โดนบำรุงผมเลยนะคะ เราก็เลยกลับไปหาพี่กี้ของเราคนดีคนเดิมมาตัดผมเลย รอบนี้เป็นครั้งแรกที่จริงตัดผมสั้น ซึ่งแบบโคตรเท่สาเหตุของการตัดผมสั้นคือหนึ่งเอาผมต่อออกเป็นช่วงพักผมด้วยนะคะ เพราะตอนนั้นจริงรู้สึกว่าผมเริ่มบางแล้วหลักๆคือปลายมันเสียแล้วอยากตัดปลายออก แต่คือถ้าสมมติตัดปลายออกแล้วว่าต่อใหม่มันก็จะแบบยังไงยังไงอยู่ ก็เลยคิดว่าเอองั้นผมสั้นเลยละกันรู้สึกว่าชีวิตนี้อยากลองผมสั้นดูด้วยนะคะรู้ไม่ตัดผมสั้นนานแล้วอะเวลาตัดผมมาทุกคนคิดแล้วต้องทำเลยนะเพราะไม่ทำเลยคือเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำตอนถอดเสร็จตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ชัวร์กับลุคตัวเองมากว่าแบบเฮ้ยเราเข้ากับผมสั้นไหมนะคะ ก็เลยมีการซื้อ hairpiece ใช้เวลาทำงานเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู นี่เลยจริงซื้อ hairpiece จากร้านนี้นะคะทุกคน ก็ทุกคนลองไปดูได้นะคะ เป็นหวีผมแท้นะคะ จริงซื้อมาทั้งหมดน่าจะประมาณ เจ็ดแปดพันนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนชิ้นตรงนี้ข้างหลัง อย่างนี้มันจะเป็นกิฟแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เป็นกิฟ อยู่ก็งับลงไปในผมอยู่ก็ป๊อกแป๊กอย่างนี้ ก็จะเอาไว้ตรงช่วงกลางตรงนี้มีชิ้นเล็กแบบนี้สองชิ้น เอาไว้ติดข้างๆตรงนี้นะคะ เพื่อความเนียน ซึ่งทุกคนก็ไปติดต่อแล้วก็ดูราคาดูอะไรได้นะว่าแบบเออเราสนใจแบบไหนที่จริงใช้ก็จะเป็นแบบผมหนาแต่ไม่ได้เป็นหนาพิเศษนะ แต่ถ้าแนะนำให้ซื้อก็คืออาจจะให้ซื้อหนาพิเศษไปเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งเพราะว่านี่รู้สึกว่าถ้าเป็นหนาพิเศษดีกว่า เราใช้จนแบบอ่ะน้องก็คือผมสกปรกแล้ว เราก็เอาไปลงแบบว่าแชมพูสระผมนวดผมได้เลยปกตินะคะ ใช้งานง่ายเหมือนผมปกติมากสระไดร์ปกติได้เลยนะคะ ตอนที่ซื้อมาชิ้นแรกอะ่ะ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยจริงอะ่ะเอาน้องไปย้อมด้วยให้แบบเป็นสีที่ตรงกับสีผมล่าสุดของจริงนะคะ จริงว่ามันโอเคมาก เพราะว่าขนาดย้อมสีแล้วอะก็น้องก็เป็นผมแท้อะทุกคนมันก็ไม่เสียไม่อะไรเลย หวีจัดเซตทรงได้ปกติมาก คือจริงก็ต้องแก้ปัญหาว่าเออถ้าเราอะผมสั้นแล้วคือถ้าลูกค้าอยากได้เราผมยาวละหา hair คุณภาพดีๆอย่างเงี้ยมาติดเลยทุกคนมันก็ได้เหมือนกัน จริงก็ลองใช้ hair ไปถ่ายแบบด้วยนะคะ มันก็จะออกมาประมาณนึง มันก็จะไม่เนียนเหมือนตอนที่เราต่อผมมาก แก้ขัดแก้อะไรเงี้ยได้อยู่เนียนๆตอนนั้นยังไม่มีคนรู้เลยว่าถอดผมต่อออก มีการถ่ายรูปผมสั้นมากขึ้น ตอนนั้นน่ะแตกแตนมากเลย คนถามเยอะมากว่าพี่จริงตัดผมทรงอะไรนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกเลยว่าจริงตัดผมทรง wolf cut ที่ไม่มีหาง คือจริงอ่ะบีบว่าอยากได้ feel wolf cut แต่ว่า wolf cut อะมันจะมีหางยาวๆตรงนี้ช่วงข้างหลังมันยาวลงมาอย่างนี้ แต่จริงอ่ะไม่ชอบเพราะอยากได้ผมสั้นเลยไงไม่อยากได้ผมยาวแล้ว พี่กี้ก็เลยโอเคจัดให้มันเลยเป็น feel wolf cut ที่ไม่มีหาง มีแบบทั้งเซตทรงแล้วก็ไม่เซตทรงนะคะ ให้ดูเท่มากๆแบบตอนนั้นบอกเลยว่า ชอบมากเท่มากนะแล้วเวลาเซ็ตทรงเองก็จะประมาณนี้มีความ วาย ทู เค สูงมาก เซ็ตทรงง่ายแค่ปิดออกจริงๆแนะนำนะ ถ้าใครอยากลองผมสั้นดู เดือนกุมภาที่จริงอ่ะต้องทำผมสีแดงนะคะช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ใช้ hairpiece ไปเลย copper red อะไรเงี้ยสวยมากช่วงประมาณมีนาจริงก็ย้อมผมเป็น feel ดำเพิ่มความดุไปเลย turn out เป็นแบบนี้ แต่ก็เป็นผมทรงเดิมอยู่นะคะ ตอนตัดผมสั้นอ่ะผมยาวไวมาก เอาผมเสียออกไปแล้วใช่ไหมผมมันก็เลยยาวไวขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเพราะปกติไม่เคยผมยาวไวขนาดนี้มาก่อน และแล้วความ fail ก็มาเยือนทุกคน เหมือนลืมไปว่าตัวเองตอนทำผมดำอะหน้าดุด้วยการแต่งหน้าช่วงนั้นด้วยเทรนด์รู้สึกว่าอยากทำให้หน้ามัน soft ลงอีก คือมันเป็นสีน้ำตาลเข้มแต่มันก็คือสีดำอะจึงได้มีการไปแก้สีผมนะคะ ที่เดอะไวท์บ็อกนะคะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้นะคะ สีก็คือออกมาอ่อนเป็นสีน้ำตาลที่สวยมากแบบ soft ลงไปเยอะมากมีความเกาหลีเกาใจนะคะ กลับมาใช้ hairpiece กันฉ่ำๆก็อยู่กับสีผมนี้มาสักพักเลยทุกคนจนกระทั่งมีงานสีผมอีกอันนึงนะคะ เข้ามาก็เริ่มทำเป็นสีน้ำตาลเข้ม feel แบบ ash ash นิดนึงนะคะ แล้วก็กลับไปต่อผมค่ะค่ะทุกคนฟังไม่ผิดในช่วงเวลาเดิมเลย คือเดือนหกมันคือเดือนแห่งการต่อผมหรอยังไงด้วยความที่เราไม่ได้ผมยาวนานจริงเลยกลับไปต่อยาวเท่าเดิมเลยเหมือนครั้งแรกที่ต่อเลยสามสิบนิ้วสองมัดจึงจึงหงหงเอาให้ห้งกลับไปเซตทรงกับพี่กี้เหมือนเดิมด้วยนะคะเหมือนวน loop เดิมเลยเนาะอาจจะมีหน้าคนที่เปลี่ยนไปแต่ว่าทรงผมนั้นก็คลับคล้ายคลับคาจะเหมือนเดิม รอบนี้ก็มีความเป็น layer น้อยลงนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมเวลาเซตทรง แล้วก็ไปทำสีผมแล้วตอนนี้สีผมมันไม่เท่ากันแล้วนะคะ ช่วงโคนอ่ะมันจะแบบว่าเริ่ม fade เริ่มอ่อนแล้ว เพราะว่าเราเคยกัดสีมาเนาะจากที่ไว้บอกเนาะให้มันอ่อนลงว่าลงทับสีมันก็จะหลุดตามกาลเวลาที่เราสระตัวที่ต่อผมมามันก็ไม่ได้ fade ตามด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากให้สีมัน smooth เหมือนกันหมดนะคะ อันนี้ก็ไปย้อมที่ระพีระบีนะคะเขาก็ใจดีมากย้อมผมต่อให้จริงด้วยนะคะ น้ำตาลแบบนี้นะคะสระไปเรื่อยๆก็มีความค่อยๆ fade ออกมาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็มีการมาเลื่อนปมอยู่เรื่อยๆไปนะจ๊ะ ซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มยาวแล้ว จากตอนแรกที่มันสั้นมากใช่ไหมทุกคน แต่ทุกคนจะเห็นเลยว่าสิบเดือนผมยาวแค่นี้น้อยมากนะคะ ไม่ได้มีการตัดเพิ่มเลยทุกคน แล้วก็มาต่อผมเพิ่มนะ ไปทำสีค่ะที่ระพีระบีเหมือนเดิม แต่รอบนี้จะเป็นสีแบบออกแดงๆนิดนึง เป็น copper นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นอะสีเทรนแบบแดงๆกำลังมา ออกมาสวยมากเลย แล้วก็เอาไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ มีไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็ใช้ผมอันนี้นี่แหละ เวลาสระไปเรื่อยๆนะคะ ความแดงมันก็จะหลุดไป ก็จะเป็นเหลือแต่ความเป็นน้ำตาลเหลือบเหลือบแดงบ้างนิดนึง รอบนี้ตอนเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ คือที่เพิ่งผ่านมาเลย เริ่มเปลี่ยนการต่อคือต่อแบบขนนกค่ะทุกคน เดี๋ยวปกติจริงๆจะต่อแบบ nano ring มาเสมอเลย รอบนี้จริงกลับไปแต่ว่าต่อแบบขนนก เพราะว่าตอนแรกอะจริงมีแผนอยากจะไปทำศัลยกรรมช่วงประมาณต้นปีเพื่อที่ว่าเวลาทำ ซี ที สแกนแล้วมันจะได้ไม่เห็นแม่เหล็กตรงผม การต่อผมแบบขนนกเนี้ยมันก็จะราคาแพงกว่า เพราะว่ามันจะมัดละ สี่พัน ทุกคน จริงอะต่อผมประมาณสามมัด ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น สองพัน บาทนะคะ ก็จะได้ความหนาระดับหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้หนาเท่าสองมัดแบบนาโนลิงมาก แต่จริงก็มันก็โอเค เพราะว่ามันก็เป็นคุณภาพผมเดียวกันหมด แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะเริ่มอยากถอยห่างจากการต่อผมนิดนึงแล้วด้วย เราก็เลยทำให้มันค่อยๆบางลงใจ เราจะได้รู้สึกว่าคุ้นเคยกับการที่ผมมันค่อยๆบางลงด้วย ล่าสุดก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะคะที่ผ่านมาเลย คือจริงอยู่กับมันประมาณสามเดือนอะจริงๆอะต่อแบบปมขนนกอะคือมันจะอยู่ได้นานกว่าปกติด้วยนะคะ เพราะว่าผมมันจะพันกันน้อย แล้วความหนักหัวมันจะน้อยกว่าทำให้แบบมันไม่ได้ดึงผมเราเยอะ ขนนกอะมีข้อดีกว่าแบบนาโนลิงเยอะมากทุกคนลองไป research กันดูได้นะคะ ตัวรู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆ ถ้าใครมีงบมี budget หน่อยก็ต่อแบบขนนกก็จะดีกว่า จริงก็ไปถอดผมต่อนะคะ ซึ่งนี่ก็คือผมจริงที่มันยาวขึ้นมา จากตอนนู่นที่ตัดผมปีที่แล้วนะคะ มันก็ยาวขึ้นมาได้ระดับนี้เนาะ แล้วจริงก็ไปตัดผมไข่รอบนึงกับพี่กี้นั่นเอง จริงก็บีพี่กี้ว่า reference คือน้องหนาวกับพี่เวนดี้เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ แล้วก็ให้พี่กี้ช่วยจัดทรงให้มันเข้ากับจริง แล้วก็มีเล็มๆหน้ามานิดหน่อยเนาะ บอกเลยว่าสั้นแบบสั้นมาก ตอนนี้คือยาวขึ้นมานะทุกคน จริงก็รู้สึกว่าพอถอดผมต่อแล้วอะมันมีความแบบโคนดำใหม่ขึ้น แล้วตรงจะมีแค่ช่วงนึงที่แค่น้ำตาลอะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบ ไปย้อมสีผมค่ะทุกคน ตาลเข้มขึ้นมาแล้วก็เลยเอาน้อง hairpiece เนี้ยไปย้อมด้วยเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ด้วยกันได้ ก็เลยออกมาเป็นลุคนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นกันใน ไอ จี เนาะ ลุคล่าสุดที่จริงก็ได้ใช้ hairpiece อาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยเป็นผมดำอะไรเงี้ย แต่ความจริงแล้วเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ผมล่าสุดของจริงเลยนะคะ ตอนนี้ที่ว่าก็เป็นผมที่พี่กี้ตัดแล้วก็ปล่อยให้ยาวมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเป็นประมาณนี้มหากาพย์ผมของจริงเองค่ะ คือเรื่องผมอะต้องบอกก่อนเลยว่าเปลี่ยนชีวิตจริงเหมือนกันนะในในทุกๆไตรมาสช่วงผมยาวก็จะได้ character หนึ่งข้อดีของการต่อผมนะคะ เรารู้สึกว่าหนึ่งคือมันห้งมันหงจริงๆ ชีวิตมันดีขึ้นอะทุกคนมันรู้สึกมีแต่อะไรมงคล มีงานเข้ามามีแต่อะไรดีๆ เข้ามาฟาร์มผมวอนยองอะทุกคนโง่เฮงของหน้าเรามันดีขึ้นจริงๆมันใหญ่มันแบบว้าวเวลาสะบัดผมแล้วมันแบบ ฮะอะไรนะคะ มันดูเต็ม ข้อดีข้อหนึ่งก็คือทำทรงผมได้หลายทรง เวลาลอนผมแล้วสวย ข้อเสียก็เห็นได้ชัดๆเลยคือไดผมนานมาก นานๆทีจริงอาจจะสระผมเลยช่วงนั้น ถ้ายิ่งต่อหนาทำให้ผมจริงๆของเราข้างในอ่ะไม่ได้รับทรีทเมนท์ที่เข้าถึงนะคะทรีทเมนต์หรือว่าพวกครีมนวดอ่ะมันจะไปโดนผมต่อหมด แต่มันจะไม่โดนผมจริงของเราทำให้ผมจริงของเราอาจจะมีการเสียได้ แต่ว่าอันนี้มันแล้วแต่บุคคลที่ดูแลผมนะ อาจจะไม่ใช่ข้อเสียของทุกคนนะคะ ข้อเสียต่อมาคือมันดึงผมจริงไหมจริงคือมันทำให้ผมบางขึ้นไหม จริงว่ามีส่วนจริงๆ ยิ่งทำปมแบบนาโนลิงด้วยแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ขนนกอะ่ะ มันก็จะดึงผมเรา เออ ผมจริงมันก็โดนดึงไปด้วยอะ่ะ อันนี้มันก็แล้วแต่ทุกคนลองคิดนะ แต่นี่ว่าแบบมีผลมากๆ อีเวนว่าต่อแบบขนนกอะ่ะ มันก็ดึงผมเหมือนกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องแบบเพิ่มการดูแลอะไรเงี้ยนิดนึง เมื่อแลกกับผลลัพธ์แล้วที่แบบใครรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องใช้ผมเยอะจริงๆ หรือว่ามันแลกกับผลลัพธ์แล้วอะอยากสวยก็ต้องทนทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะข้อดีข้อเสียของผมสั้น ข้อดีก็คือเหมือน reverse กับอันแรกทุกอย่างเลยก็คือง่าย ดูแลง่าย ไดผมง่ายห้าวิแห้ง ไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ น้องแบบสบายชิล ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ได้ทำทรงผมได้เยอะ แล้วก็ อาจจะไม่ดูหงดูจึ้งมาก แต่ก็จะได้อีกลุคนึงนะคะ เป็นลุคสาวเท่ตอบคำถามว่าจริงนะคะ ถึงตัดผมในรอบนี้เนาะ ก็คือคือจริงรู้สึกว่าจริงอยากพักผมและรอบที่ต่อผมตอนช่วงกลางปีที่แล้วเบื่อผมสั้นแล้วระดับหนึ่งเลยอะกลับมาต่อผมพอเรากลับมาต่อผมเรารู้สึกว่าแบบเออมันต้องมีการดูแลที่ลำบากอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เลยอยากกลับมาผมสั้นนะคะ อีกอย่างก็คือที่จริงตัดผมอะเป็นช่วงเมษานะคะ ซึ่งเป็นช่วงหน้าร้อนพอดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันประจวบเหมาะมากเลยกับการที่จะผมสั้นในช่วงหน้าร้อนก็จะได้ตัดผมเสียทิ้งด้วยนะคะนี่ก็เป็นคีย์หลักเลย ถ้ามันผมจะยาวแค่นี้แล้วก็มีผมเสียช่วงปลายด้วยอย่างนี้ก็ตัดผมไปเลยดีกว่า ก็ได้เลี้ยงผมใหม่ดีๆไปเลยนะคะ รอบนี้ข้อดีอีกข้อหนึ่งรู้สึกว่าคิดถูกมากที่ตัดผมสั้น เพราะว่ามันคือช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์มันต้องผมเปียกอยู่แล้วใช่ไหมผู้หญิงทุกคนจะเป็นคือกลับมาบ้านแล้วต้องสระผมแล้วก็ต้องไดร์ผมยิ่งคุณแบบว่าออกไปเล่นน้ำทุกวันคุณต้องกลับมาบ้านแล้วมาสระผมทุกวันคือกว่าจะไดร์ผมเสร็จกว่าจะได้นอนแต่นี่ค่ะผมสั้นค่ะสระผมแป๊บเดียวไดร์ผมปุ๊บแห้งเลยเพราะว่าจริงก็ไปเที่ยวกับเพื่อนของจริงเนาะซึ่งเพื่อนของจริงบางคนก็จะมีแก๊งต่อผมบ้างหรือว่าแบบคนที่ผมยาวบ้างซึ่งทุกคนอะอิจฉาจริงมากในช่วงสงกรานต์อ้าวแล้วค่ะทุกคนช็อตสุดท้ายแล้วจริงมีคำถามให้ทุกคนนะคะทิ้งเป็นหนึ่งคำถามไว้เพราะว่าจริงก็อยากรู้คำตอบเหมือนกันนะคะว่าทุกคนคิดว่าจริงนะคะเหมาะกับผมสั้นหรือว่าผมยาวมากกว่านะคะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยนะว่าตัวเองเป็นคนเหมาะกับผมสั้นหรือผมยาวมากกว่าแต่ก็ชอบตัวเองทั้งสองเวอร์ชันนะคะคนอื่นก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยผมสั้นก็ดีนะผมยาวก็สวยนะก็เลยอยากรู้นะคะว่าทุกคนคิดเห็นว่ายังไงแต่ตอนนี้จริงคิดว่าอยู่กับผมสั้นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้แบบกลับไปต่อผมช่วงนี้แล้วแต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีการต่อผมอีกก็ไม่รู้แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนต้องการหรือว่าเราเองที่ต้องการผมยาวนะคะเราก็ใช้ hairpiece แบบเนี้ยใส่ไปก็ได้นะคะก็อาจจะ save ผมของเรามากกว่านะคะทุกคนหมดไปแล้วนะคะกับมหากาพย์การต่อผมใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่อผมนะคะสามารถถามมาได้เลยนะเดี๋ยวถ้าจริงรู้แล้วจริงจะมาตอบให้นะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าวิธีการดูแลผมนะคะก็ไม่ยากเลยทุกคนมันดูแลผมเหมือนผมปกติทุกอย่างเลยในการใส่ oil ครีมนวดผมทรีทเมนต์ทุกอย่างนะคะเหมือนการดูแลผมปกติเลยนะคะแล้วก็ตอนหวีผมนิดนึงที่ต้องระวังตรงผมแต่ว่าที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรนะคะวิธีการดูแลง่ายมากก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้นะคะว่าควรจะต่อหรือไม่ต่อผมนะคะก็ต้องแลกเนาะว่าเราอยากจะผมเต็มหงจึงแต่ก็ต้องแลกกับสุขภาพผมที่จะต้องเสียไปหรือจะกลับมาเป็นผมน้องสั้นน้องบางแบบนี้แต่ว่าก็ใช้ hairpiece ต่อเอาค่ะทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกัน บาย ที่ดิง